สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของฮอร์โมนนะครับ ที่เราฉีดใส่ข้าว พวกฮอร์โมนพวก ธาตุรองธาตุอาหารเสริม ที่ มีความสำคัญ หรือไม่ หรือว่าตัวไหนใช้ดี หรือใช้แล้วได้ข้าวเพิ่มเนี่ย ก็ก่อนอื่นก็ ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับคลิปผมไม่ได้ จะไปโจมตีหรือว่าจะแนะนำ ให้ใครใช้สิ่งไหนสิ่งไหนดี แต่ว่าก็จะพูด แสดงความคิดเห็น ในเรื่องของความเป็นจริงมากกว่านะครับ สำหรับฮอร์โมนผมคิดว่า ถามว่ามีความสำคัญไหมก็ ระดับหนึ่งครับแต่ว่าไม่สำคัญมาก แต่ถ้าพูดถึงเรื่องว่าใช้ตัวไหนแล้วดีที่สุดข้าวผลผลิตเพิ่ม ในความคิดผมว่ามันไม่มีนะครับ มันไม่มี เพราะปัจจัยหลายๆอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วในเรื่องของ การทำนาให้ได้ผลผลิตเยอะเนี่ยมันอยู่ที่ดินและปุ๋ยนะครับแล้วก็หลายๆอย่างปัจจัย มันไม่ได้อยู่ที่ฮอร์โมนนะครับ จะไปดู เอ่อ ที่เขาโฆษณากันในซองละซองสีฟ้าๆนะฉีดแล้วข้าวดีนะ ก่อนที่ฉีดแล้วข้าวดีนะไปดูเบื้องหลังไหมครับว่าเขาใส่ปุ๋ยอะไรยังไงนะครับอันนี้ไม่ได้โจมตีนะครับอันนี้พูดถึงความเป็นจริง แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำในเรื่องของฮอร์โมนหรือธาตุอาหารรองอาหารเสริมก็เป็นพวก ที่ที่น่าจะใช้นะครับน่าจะเป็นพวก เร่งรากมากกว่า นะครับ ผมว่าสำคัญสุดนะครับในการที่รากข้าวเขาจะหาอาหาร ถ้ารากข้าวเยอะเขาก็หาอาหารได้เยอะ ใส่ปุ๋ยไปเท่าไรก็กินได้หมด ในเรื่องของ อาจจะเป็นพวกสลายพวกสีดำๆนะครับน้ำสีดำ หรือเป็นอีกตัวหนึ่งนี่ ที่เขาใช้กันก็คือเป็นอะโทนิกนะครับ ใช้แช่ข้าวหรือฉีด เพื่อเร่งรากนะครับ ส่วนในฮอร์โมนที่ว่า ถ้าไม่ได้เม็ดเต่งตึงผลผลิตเพิ่มนี่ผมไม่เชื่อนะครับ ไม่เชื่อไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า ถ้าไม่ฉีดได้ไหม ผมก็ว่าไม่ฉีดก็ได้นะครับแต่บางคนนี่ฉีดซะจนแบบว่า มันขาดไม่ได้นะเหมือนกินข้าวกับ เหมือนบางคนกินข้าวกับ ทำกับข้าวแล้วใส่ผงชูรสอะไรอย่างเงี้ยมันขาดไม่ได้อย่างเงี้ยครับ ข้าวเหมือนกันเหมือนบางคนฉีดไปแล้ว รู้สึกว่ามั่นใจว่ามันได้ข้าวเยอะ ปีต่อไปก็ ก็ลองฉีดอีกนะครับก็เลยคิดว่าฮอร์โมนตัวนี้มันอาจจะทำให้ได้ข้าวเยอะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับถ้าข้าวเราขาดธาตุอาหารสมมติว่าใบเหลือง หรือดินของท่านแต่ละพื้นที่อาจจะขาดธาตุเหล็กธาตุ กำมะถันหรือธาตุอาหารรองอาหารเสริม ก็ฉีดได้นะครับแต่ว่าไม่ ไม่จำเป็นต้องไปหมกมุ่นนะครับ อย่างเช่นหน้าหนาวเนี่ย ฮอร์โมนก็ ก็ใช้ดีก็คือตัวสังกะสีนะครับอาจจะช่วยได้อันนี้ก็ต้องดูเป็น เป็นเขาเรียกว่า เป็นรายไป เป็นข้อๆไปว่าจะเลือกใช้ตัวไหน ในส่วนตัวของผมก็ยังไม่คิดว่าฮอร์โมนนี่ จะมีความสำคัญมากนะครับ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ ไปหา ซื้อลองมาฉีดได้แต่ไม่ต้องแพงมากนะครับถ้าสมมติเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบฮอร์โมนขวดละพันเนี่ยที่เขาโฆษณาว่าดีเนี่ย ผมว่าไปซื้อปุ๋ยกระสอบละพันมันจะมันจะคุ้มค่ากว่านะครับ ผมว่ามันจะคุ้มค่ากว่าที่จะไปซื้อฮอร์โมน ฉีดได้หลายไร่ก็จริงแต่ว่า อย่าลืมว่าข้าวหรือพืชทุกชนิดเนี่ยมัน กินทางรากเนี่ยเจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์นะครับ ทางใบก็แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ อาจจะช่วย นิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่มีผล ขนาดว่าต้องได้ข้าวเยอะ อย่างนั้นอย่างนี้ก็มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ก็เลยอยากจะยกตัวอย่างของคนปลูกฟักทองครับผมไม่เคยเห็นเขาพูดฮอร์โมนตัวไหนเลย นะครับผมก็ปลูกฟักทองนะครับ เขาใส่ขี้ไก่นะครับไร่ละสองร้อยกระสอบ แล้วก็ปุ๋ยนี่อัดเลยนะครับ ปุ๋ยนี่อัด อัดอย่างเดียวเลย ลงทุนไปหลายแสนคือหมดไปกับ ปุ๋ยทางดินมากกว่า ครับนี้เปรียบเทียบนะครับ ครับก็ขอบคุณครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากกันน้อยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ